บอกว่าโอ้ยอ่านแล้วมันเขินกันนะ รักพี่ซีมากๆเลยนะ ขอบคุณที่คอยเป็นรอยยิ้มให้ หนูจะคอยเป็นกำลังใจให้พี่ซีอยู่ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็มีหัวใจน่ารักน่ารักอยู่สองจุดนะฮะ แล้วก็ถามว่าวันนี้หนูสวยสู้หนูคนนั้นหรือยัง
โอ้ย
เนี่ยเขาก็รู้หมดเลยว่าเราเป็นคนแบบไหน
ผมว่าทุกคนตอนนี้ทุกคนรู้ผมว่าทุกคนรู้ A ขี้อ้อน B ขี้หึงพร้อมนะครับพร้อมนะ สาม สอง หนึ่งชูครับ อุ้ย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 ชูสูงสูงนะฮะชูสูงสูงนะฮะชูสูงสูงนะฮะยังยังกะอ่ะได้นะได้นะได้นะโอเค เห็นชัดมีเสียงแตกเล็กน้อยคุณซีพร้อม พร้อมนะสาม สอง หนึ่ง มาครับ
แสดง เอาไม่เอาไป
เอาละ
มีคนถูกไหมอ่ะ
ผมต้องพูดเลยว่าคดีพลิกครับ ถ้ามีเวลาว่างพี่ซีอยากทำอะไร ระหว่าง ออกกำลังกาย กับเลี้ยงแมว ขอให้มีความสุขแข็งแรงมากๆนะคะแข็งแรงตลอดทั้งปีเลยรักเสมอเยิบอยู่จ้าเน
อ่าขอบคุณฮะ
่ เป็นทั้งคำถามแล้วก็เป็นการให้กำลังใจคุณซีด้วย
เราก็แบ่งเวลาทำทั้งสองอย่างสิฮะ เออ
มักจะหนักไปทางไหนฮะคุณซีฮะ
หนักทางทำไมหน้าหน้าหน้าคุณเป็นรอยคุณ
หนักไปทางไหนฮะ อันนี้ผมถามแทนคนดูฮะว่าเอ้ยเขาคุณจะหนักไปทางไหน
เลี้ยงแมวก็คือเลี้ยงเลี้ยงทุกวันอยู่แล้วครับผมพี่เน็ตก็ทุกวัน
โอ้ย
ใช่
เลี้ยงแมวทุกวันอยู่แล้ว
อยากโดนเลี้ยงบ้าง
เอ้ย โอ้โห
เออแต่จริงๆโซนซันชัยก็เลี้ยงผมพวกผมอยู่ฮะ
แหม <laughs> จริงๆเขาก็ดูแลคุณดีมากๆอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
นะครับผมแล้วก็จะหนักไปทางเลี้ยงแมวนะฮะเป็นไงฮะเคลียร์ไหม
ขึ้น แต่ไม่อยากจะตอบไงว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวแบบนี้ไง
อ
เออื
มอยากให้เกิดขึ้นไหมครับ
จะไปด้วยกันไหม ไม่ให้ไม่ให้
<laughs> ชวนชวนแล้วบอกไม่ให้ชวนแล้วไม่ให้ไป
หนูหนูอยากไปมันดีมันดีไง
เออ โอ้โหเรียกว่ามาลดีฟนี่เป็น
มีที่พักแนะนำไหมฮะที่สวยๆที่สุด
แนะนำไหมมีไหมมีไหมมีใครเคยไปมาลดีฟแล้วบ้างยกมือหน่อย
แท็กมาได้เลย
มีใครเคยไปมาลดีฟแล้วบ้างยกมือหน่อยฮะ เออมีหลายท่านนะมีหลายท่านเคยไปมาลดีฟแล้วมี
ไม่ใช่มาดีเมืองไทยนะมาดีจริงๆนะ
เออมีแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไหมให้คุณซีดูแลน้องใช่ไหมฮะ
ใช่ สวยมากสวยมาก
เออต้องบอกว่าจริงๆไม่ค่อยได้เห็นคุณซีเนี่ยจะมีเวลาไปเที่ยวสักเท่าไหร่แต่รอบนี้ไปภูเก็ตแบบเกือบอาทิตย์เลยไหมครับ
ใช่ ล็อกคิวไว้สามเดือนนะฮะ
เพื่อจะไปเที่ยวอันนี้เลย
ใช่ใช่
โอ้โห สุดยอดมากนะฮะ ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่งานแน่นงานหนัก แต่ว่าเขาต้องมีเวลาพักผ่อนเช่นเดียวกัน แล้ววันนี้นี่ฮะก็เป็นคุณซีที่เราได้เห็นทั้งโอ้โห
สนุกมากสนุกมาก
ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะเราเห็นคุณซีทำงานทุกวันเราก็มีความสุขแทนเขาจริงๆนะ แล้ววันนี้เขาได้ไปเที่ยวด้วยที่ภูเก็ต
ฮะ
ถูกไหมฮะ แล้วถ้าสมมติเลือกได้สักหนึ่งที่ สมมติเลยว่าคุณสามารถพาแฟนๆไปได้สักหนึ่งที่ในจังหวัดประเทศไทย คุณอยากพาเขาไปไหน
อยากพาไปแคมปิ้ง
แคมปิ้งจริงเหรอ
อยากอยากพาไปลำบากอ่ะ
อ้าว อยากพาไปลำบาก
ไม่ก็ลำบากด้วยกันไม่ได้หรอแบบเดินขึ้นดอย นอนเต็นท์ตื่นเช้าแบบว่าทำไข่กระทะแล้วก็ดริปกาแฟกิน โรแมนติกโอ้ ได้
คุณซีครับฝากผลงานกับเราหน่อย ตอนนี้เราสามารถติดตามคุณซีได้ยังไงบ้าง
ครับ ครับผมก็เดี๋ยวตอนนี้ถ่าย Survivor ครับผม ซึ่งบอกเลยว่าเป็นโปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากแล้วก็
เออ
น่า ล่าล่าสุดเห็นภาพแล้วสวยมากแล้วก็น่ากลัวด้วย
เออ
อยากให้ทุกคนติดตาม Survivor ครับผมแล้วก็เดี๋ยวเร็วนี้ก็จะมีซิงเกิลของผมครับผมก็จะพยายามออกมาให้ดีที่สุดครับผมแล้วก็
ถ่ายเองกลัวเองอ่ะ
เดี๋ยวจะมีจาก Survivor เสร็จก็จะเป็นข้ามฟ้าเคียงเธอก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่เล่นกับหนูนี่แหละรู้สึกว่ามันท้าทายมากก็อยากทำผลงานชิ้นนี้ให้ดีมากๆด้วยครับผม
นี่ฮะ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยว ฝากด้วยคอลเลคชันใหม่ Super Sun นะครับผมแล้วก็จะปล่อย launch ออกเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมก็ขอบคุณที่ support แบรนด์ด้วยนะครับผมมีทุกคน
นี่
feedback กันเยอะมากก็จะไปปรับปรุงและพัฒนาให้ดีขึ้นครับผม
ครับ นี่ฮะ